ทุกคืนก่อนนอน ใจของเราพบกับอะไรบ้างครับ บางทีเป็นความกังวลเรื่องพรุ่งนี้ บางทีเป็นความเสียใจจากสิ่งที่ผ่านมา หรือบางทีก็เป็นความว่างเปล่าที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คืนนี้ผมอยากชักชวนให้เราร่วมกันเติมเต็มใจด้วยธรรมะที่อบอุ่น ด้วยคำสอนที่จะทำให้ใจของเราเข้มแข็งขึ้น สงบขึ้น และพร้อมรับกับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึงครับ ผ่อนคลายกาย ผ่อนคลายใจ และมาเริ่มต้นการเดินทางในคืนนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการธรรมะสอนใจ Podcast ธรรมะที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจในยามค่ำคืน ผมรู้สึกดีใจที่คืนนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งครับ ไม่ว่าตอนนี้ท่านจะกำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง กำลังเตรียมตัวเข้านอน หรือกำลังหาที่พักใจในช่วงเวลาที่เงียบสงบนี้ วันนี้เรามีธรรมะดีๆมาฝากกันครับ เป็นธรรมะที่จะช่วยสอนใจ ช่วยให้เรามีกำลังใจ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญจะช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างสงบสุขครับ เอาละครับ ตอนนี้ให้ท่านปรับท่านอนให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ และมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ธรรมะข้อแรกที่ผมอยากนำมาฝากคืนนี้ครับ เป็นเรื่องของจิตใจที่ดีงาม หรือที่เราเรียกกันว่าเมตตา เมตตานะครับ ไม่ใช่แค่ความรักที่มีต่อคนอื่น แต่มันเริ่มต้นที่การมีความรักต่อตัวเราเองก่อนครับ การให้อภัยตัวเอง การเข้าใจว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีข้อจำกัด มีความผิดพลาด และนั่นก็เป็นเรื่องปกติครับ เวลาเรานอนในยามค่ำคืน บางครั้งความคิดต่างๆก็จะผุดขึ้นมา บางทีเราก็นึกถึงสิ่งที่ทำผิดพลาดไปในวันนี้ บางทีเราก็กังวลว่าทำไมเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ แต่ให้เราลองหยุดแค่ครู่หนึ่งนะครับ แล้วบอกกับใจของเราว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็พยายามแล้ว และพรุ่งนี้ฉันจะดีขึ้นกว่าเดิม พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า คนที่มีเมตตาต่อตนเอง จะสามารถมีเมตตาต่อผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ เพราะเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราไม่มีได้ ดังนั้น ในคืนนี้ ขอให้ท่านลองฝึกมีเมตตาต่อตัวเองนะครับ ยอมรับในตัวตนที่แท้จริง ทั้งข้อดีและข้อด้อย แล้วค่อยๆกล่อมใจว่า เราคือคนที่มีคุณค่า เราสมควรได้รับความสุข และเราก็กำลังเดินไปในทางที่ดีแล้วครับ
ธรรมะข้อต่อมาที่อยากฝากครับ เป็นเรื่องของกตัญญูกตเวที หรือความรู้จักขอบคุณนั่นเองครับ เวลาที่เรารู้จักขอบคุณนะครับ ใจของเราจะเปลี่ยนจากการมองสิ่งที่เราไม่มี มาเป็นการมองเห็นสิ่งที่เรามีแล้วครับ และนั่นทำให้ใจของเราสงบ อิ่มเอม และมีความสุขครับ ลองนึกดูนะครับ วันนี้มีอะไรที่เราควรขอบคุณบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อากาศที่เราหายใจอยู่ น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรากิน เตียงนุ่มๆที่เรากำลังนอนอยู่ตอนนี้ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นครับ ลองนึกถึงคนที่ทำดีกับเรา คนที่เคยช่วยเหลือเรา แม้แต่รอยยิ้มเล็กๆจากคนแปลกหน้าในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีค่าครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีความกตัญญูย่อมเป็นที่รักของเทพและมนุษย์ทั้งหลายครับ เพราะคนที่รู้จักขอบคุณคือคนที่ใจสูง มีจิตใจที่สดใส และเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ครับ ในคืนนี้ก่อนที่ท่านจะหลับไป ลองนับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ไม่ต้องมาก แค่ สามถึงห้า อย่างก็พอ แล้วในใจก็กล่าวขอบคุณ ขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่มีให้ ท่านจะพบว่าใจของท่านจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น และนอนหลับได้อย่างสบายใจครับ
เรื่องต่อมาที่อยากพูดถึงคืนนี้ครับ คือเรื่องของขันติ หรือความอดทนนั่นเองครับ ชีวิตของเรานะครับ ไม่เคยเป็นไปตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่ บางวันก็ดี บางวันก็ไม่ค่อยดี มีทั้งความสุขและความทุกข์สลับกันไปมาครับ และในวันที่ไม่ดีพอนั้น สิ่งที่จะช่วยให้เราผ่านมันไปได้ ก็คือความอดทนนี่แหละครับ ความอดทนไม่ได้หมายความว่าเราต้องอดกลั้นจนปวดร้าวนะครับ แต่มันคือการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ว และเราจะค่อยๆรับมือกับมันอย่างรู้สึกตัวครับ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบความอดทนเหมือนต้นไม้ใหญ่ครับ เวลาพายุมา ต้นไม้ที่แข็งแรงก็จะโยกไปโยกมาตามสายลม แต่ไม่หักลม เพราะมันมีรากที่ฝังลึก มีความยืดหยุ่น ความอดทนของเราก็เช่นกันครับ เมื่อชีวิตมีปัญหาเข้ามา เราก็โยกไปตามมันบ้าง แต่เรายังยืนอยู่ เพราะเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง มีธรรมะเป็นรากฐาน
บางวันที่ท่านรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันยากจัง ให้ลองหยุดแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันผ่านมาได้ตลอด และฉันก็จะผ่านไปได้อีกครั้ง ความอดทนนะครับ มันจะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังมากขึ้น มีความสุขที่ยั่งยืนขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรที่จะมาทำลายเราได้ง่ายๆอีกต่อไปครับ
และธรรมะที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือสติ หรือความรู้ตัวนั่นเองครับ สติไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งสมาธิตลอดเวลานะครับ แต่มันคือการที่เรารู้ว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอย่างไรครับ เวลาที่เรามีสติ เราจะไม่หลงไปกับอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความกังวลครับ เราจะสามารถมองเห็นมันได้ชัดเจน แล้วเลือกว่าเราจะตอบสนองอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า การมีสติคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะให้ตัวเองได้ครับ เพราะมันทำให้เราเป็นนายของใจตัวเอง ไม่ใช่ทาสของคิดและอารมณ์ ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้เราลองฝึกสติกันบ้าง เวลากินข้าว ก็รู้สึกตัวว่ากำลังกิน ชิมรสของอาหาร เวลาเดิน ก็รู้สึกตัวว่ากำลังเดิน รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น และเวลานอนหลับอย่างตอนนี้ ก็ให้รู้สึกตัวว่ากำลังนอน รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออก รู้สึกถึงร่างกายที่กำลังผ่อนคลาย สติจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะครับ ไม่ไปกังวลอนาคต ไม่ไปเสียใจอดีต แค่อยู่กับตอนนี้ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงๆครับ
มาถึงธรรมะที่จะช่วยให้เราก้าวต่อไปในชีวิตกันนะครับ นั่นก็คือวิริยะหรือความเพียรครับ ความเพียรนะครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำงานหนักจนหมดแรงนะ แต่มันคือการที่เรามีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ดีงามและทำอย่างต่อเนื่องครับ ชีวิตของเรานะครับมันเหมือนการปลูกต้นไม้ เราไม่สามารถคาดหวังว่าวันนี้รดน้ำแล้วพรุ่งนี้จะมีผลไม้กินได้แต่ถ้าเรารดน้ำทุกวัน ดูแลทุกวัน สักวันหนึ่ง ต้นไม้ก็จะเติบโตขึ้น และให้ผลดีแก่เราครับ เรื่องความเพียรนี้ พระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญมากเลยครับ ท่านตรัสว่า ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ที่เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านความเพียร บางทีเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ครับ รู้สึกว่าทำไปก็ไม่เห็นผล ทำไปก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ให้เรามั่นใจว่าทุกความพยายามมันมีค่าครับ แม้เราจะมองไม่เห็นตอนนี้ แต่มันกำลังสะสมอยู่ ความเพียรที่ดีที่สุดครับ คือความเพียรที่มีสติและปัญญาควบคู่ไป ไม่ใช่แค่พยายามอย่างตาบอด แต่เรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร ทำอย่างไร และทำไปเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองและผู้อื่นให้ดีขึ้นครับ ในคืนนี้ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานว่า พรุ่งนี้เราจะทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นการยิ้มให้กับคนที่พบ การพูดจาดีกับคนรอบข้าง หรือการทำงานด้วยความตั้งใจ แค่เล็กน้อยก็พอครับ เพราะความดีเล็กๆ เมื่อสะสมกันไป ก็จะกลายเป็นความดีใหญ่ได้ครับ เรื่องต่อมาที่อยากพูดถึงคืนนี้ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนมักจะลืม นั่นก็คือการให้อภัย การให้อภัยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาทำกับเราถูกต้อง แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะปล่อยวางความโกรธ ความแค้นที่มีอยู่ในใจครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ความโกรธเหมือนก้อนถ่านที่ร้อนแรง เมื่อเราหยิบมันขึ้นมาเพื่อจะขว้างใส่คนอื่น คนที่ถูกไหม้คนแรกก็คือตัวเราเองครับ ลองนึกดูนะครับ มีใครบ้างไหมที่เราอาจจะยังไม่ได้ให้อภัย อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเรา คนที่ทำให้เราผิดหวัง หรือแม้แต่ตัวเราเองที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีต ความโกรธและความแค้นนั้นครับ มันเหมือนพิษที่ค่อยๆกัดกินใจของเราทุกวัน มันทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เรามีความสุขไม่ได้ ทำให้เราติดอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว การให้อภัยนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อคนที่ทำร้ายเรา แต่ทำเพื่อตัวเราเอง เพื่อให้ใจของเราเบาขึ้น เพื่อให้เราก้าวต่อไปได้บางทีการให้อภัยมันยากครับ โดยเฉพาะถ้าบาดแผลนั้นลึก แต่ให้เราลองเริ่มทีละน้อย วันนี้อาจจะยังไม่หายโกรธทั้งหมด แต่พอเราเริ่มปล่อยวางบ้าง ค่อยๆให้อภัยทีละเล็กทีละน้อย และที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะ เพราะเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่มีข้อบกพร่อง มีความผิดพลาด และนั้นก็เป็นเรื่องปกติครับ ในคืนนี้ให้เราลองคิดถึงคนที่เราต้องการให้อภัย แล้วในใจก็บอกว่า ฉันให้อภัยเธอ ฉันปล่อยวางความโกรธแค้น และฉันจะเดินต่อไปข้างหน้า ด้วยใจที่เบาสบาย การให้อภัยคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้ตัวเองได้ครับ ลองดูนะครับ
ธรรมะอีกข้อหนึ่งที่อยากฝากในคืนนี้ครับ คือเรื่องของความพอเพียร หรือที่เรียกว่า สันโดษ ในโลกปัจจุบันนี้ครับ เราถูกบอกตลอดเวลาว่า เราต้องมีมากกว่านี้ ต้องดีกว่านี้ ต้องสวยกว่านี้ ต้องรวยกว่านี้ จนบางทีเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันไม่เคยพอเลยครับ แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การมีมากมาย แต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีครับ ความพอเพียงไม่ได้หมายความว่าเราต้องยากจน หรือไม่มีความทะเยอทะยานนะครับ แต่มันคือการที่เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อะไรคือสิ่งที่เพียงพอสำหรับเรา ท่านเปรียบว่า คนที่ไม่รู้จักพอเหมือนคนที่ดื่มน้ำเค็ม ยิ่งดื่มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระหายมากเท่านั้นครับ ไม่มีวันอิ่ม ไม่มีวันพอ แต่คนที่รู้จักพอครับ เขาจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ มีความสุขกับมื้ออาหารธรรมดา มีความสุขกับบ้านเล็กๆ มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย เพราะเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่เพียงพอแล้วครับ ลองมองดูนะครับ ในชีวิตของเราตอนนี้ เรามีอะไรอยู่บ้าง เรามีที่อยู่อาศัย มีอาหารกิน มีเสื้อผ้าใส่ มีคนที่รัก มีสุขภาพที่พอใช้ได้ เมื่อเราหยุดแล้วมองดูจริงๆ เราจะพบว่าเรามีของดีๆอยู่เยอะแล้วครับ แค่บางทีเรามัวแต่มองสิ่งที่เราไม่มี จนลืมขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ความพอเพียงนี่แหละครับ จะทำให้ใจของเราเป็นอิสระ ไม่ต้องไล่ล่าอะไร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เรามี ในคืนนี้ ก่อนหลับ ลองนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วบอกกับตัวเองว่า สิ่งเหล่านี้มันเพียงพอแล้ว และฉันมีความสุขกับมัน นี่คือทางสู่ความสุขที่แท้จริงครับ
ธรรมะเรื่องความจริงใจ มาต่อกันนะครับกับธรรมะเรื่องสัจจะหรือความจริงใจครับ ความจริงใจนะครับเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทั้งหมดในชีวิต ทั้งความสัมพันธ์กับตัวเราเอง กับคนอื่น และกับโลกรอบตัวครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนที่พูดความจริงเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นที่รักของทุกคน และมีชีวิตที่สงบสุขครับ เพราะไม่ต้องกลัวว่าความเท็จจะถูกเปิดเผย ไม่ต้องจำอะไรมากมาย แค่พูดตามความเป็นจริง
ความจริงใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องพูดทุกอย่างที่คิดออกมานะครับ บางครั้งความจริงมันอาจจะทำร้ายคนอื่นได้ ดังนั้นเราต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยครับ พูดความจริงในเวลาที่เหมาะสม ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และด้วยเจตนาที่ดี แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ คือการจริงใจต่อตัวเราเอง เราต้องรู้จักฟังเสียงจากภายในใจของเราเอง รู้ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ รู้สึกอย่างไรจริง ๆ แล้วก็ยอมรับมันครับ บางทีเรามักจะหลอกตัวเองครับ บอกว่าเราสบายดี ทั้งที่จริง ๆ แล้วเราเหนื่อยล้า บอกว่าเราไม่เป็นไร ทั้งที่จริง ๆ เราเจ็บปวด การปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ มันแค่ทำให้ปัญหาสะสมมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นครับ ให้เราฝึกจริงใจต่อตัวเองบ้าง ถ้าเหนื่อยก็ยอมรับว่าเหนื่อย ถ้าเศร้าก็ยอมรับว่าเศร้า ถ้าโกรธก็ยอมรับว่าโกรธ แล้วค่อยๆรับมือกับมันอย่างมีสติ และเมื่อเราจริงใจต่อตัวเองได้แล้ว เราก็จะจริงใจต่อคนอื่นได้ด้วยครับ เราจะพูดตามที่เราคิด ทำตามที่เราพูด เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ท่านรู้ไหมครับ ชีวิตที่มีความจริงใจนั้น มันเบาสบายมากเลยครับ ไม่ต้องแกล้งเป็นใคร ไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องกังวลว่าเราจะถูกจับได้ แค่เป็นตัวเอง และนั่นก็เพียงพอแล้วครับ ในคืนนี้ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้ฉันจริงใจกับตัวเองหรือยัง ฉันจริงใจกับคนรอบข้างหรือยัง ถ้ายัง พรุ่งนี้ก็ลองเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากการซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วค่อยๆขยายออกไปครับ ความจริงใจคือเครื่องประดับที่สวยที่สุดของชีวิตครับ
ธรรมะเรื่องความอดกลั้น ธรรมะต่อมาที่อยากพูดถึงครับ คือเรื่องของความอดกลั้น หรือที่เรียกว่าสังวร ความอดกลั้นนะครับ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในยุคสมัยนี้ เพราะเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจมากมาย อยากกินอะไร สั่งได้ทันที อยากดูอะไร มีให้เลือกไม่รู้จบ อยากได้อะไร ซื้อได้ในคลิกเดียว แต่ท่านรู้ไหมครับ ความสุขที่ได้มาง่ายๆแบบนี้ มันมักจะไม่ยั่งยืนครับ มันให้ความพอใจแค่ชั่วขณะ แล้วก็หายไป แล้วเราก็กลับมาหิวโหยอีก พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า คนที่รู้จักอดกลั้น เป็นคนที่มีพลังอำนาจเหนือตัวเองครับ เขาไม่ใช่ทาสของความต้องการ ไม่ใช่ทาสของอารมณ์ แต่เขาเป็นนายของตัวเองครับ ความอดกลั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องทรมานตัวเองนะครับ แต่มันคือการที่เรารู้จักพอดี รู้จักว่าเมื่อไหร่ควรทำ เมื่อไหร่ควรหยุด อะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ ลองนึกดูนะครับ เวลาที่เราอยากกินของหวาน แต่เรารู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเราอดกลั้นได้ เราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกว่าเราเข้มแข็ง มีพลัง หรือเวลาที่เราอยากโกรธใครสักคน อยากพูดจาไม่ดี แต่เราอดกลั้นได้ เราก็จะไม่ต้องเสียใจภายหลัง ไม่ต้องกลับมาขอโทษ ไม่ต้องทำลายความสัมพันธ์ครับ ท่านเปรียบความอดกลั้นเหมือนกำแพงป้องกันครับ มันป้องกันไม่ให้เราทำในสิ่งที่จะทำลายตัวเรา ป้องกันไม่ให้เราเดินไปในทางที่ผิด และช่วยให้เรามุ่งหน้าไปในทางที่ถูกต้องครับ การฝึกความอดกลั้นนั้นครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อน อาจจะเป็นการอดไม่ดูโทรศัพท์ก่อนนอน การอดไม่กินของหวานสักวัน การอดไม่บ่นเมื่อเจอปัญหา เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ ครับ เราจะพบว่ากล้ามเนื้อความอดกลั้นของเราแข็งแรงขึ้น เราสามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้น และนั่นจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกด้านครับ ในคืนนี้ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ไว้นะครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะอดกลั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นการอดไม่โกรธ อดไม่บ่น อดไม่กินของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วเมื่อทำได้ก็ให้ชมเชยตัวเองนะครับ เพราะนั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จใหญ่ในชีวิตครับ
และธรรมะที่จะทำให้ใจของเราอบอุ่นในคืนนี้ครับ ก็คือเรื่องของทานหรือการให้ครับ การให้นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุด ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราให้อะไรกับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นของ เวลา หรือกำลังใจ เราจะรู้สึกดีในใจ รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การให้นั้นดีกว่าการรับครับ เพราะคนที่ให้จะได้รับความสุขสองเท่า ทั้งความสุขจากการเห็นคนอื่นมีความสุข และความสุขจากการรู้ว่าตัวเองเป็นคนดี การให้ไม่จำเป็นต้องให้ของมีค่าเสมอไปนะครับ บางทีเราอาจจะไม่มีเงินมากมาย แต่เรามีรอยยิ้มให้ มีคำพูดดีๆให้ มีเวลาให้ มีกำลังใจให้ สิ่งเหล่านี้ก็มีค่าไม่แพ้กันครับ ท่านสอนว่ามีฐานที่ไม่ใช้เงินหลายอย่างเลยครับ เช่น การให้รอยยิ้ม การให้คำปลอบโยน การให้ความรู้ การให้กำลังใจ การให้เวลาเพื่อฟังปัญหาของคนอื่น และที่สำคัญที่สุดครับ การให้ที่ดีที่สุด คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้เพราะอยากให้ ให้เพราะเห็นคนอื่นมีความสุข ไม่ใช่ให้เพื่อจะได้รับอะไรกลับมา เมื่อเราให้แบบนี้ครับ ใจของเราจะเต็มไปด้วยความอิ่มเอม เพราะเรารู้ว่าเราทำสิ่งที่ดีงาม เราช่วยเหลือคนอื่น และนั่นทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าครับ ท่านเปรียบการให้เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ครับ วันนี้เราหว่านความดี สักวันหนึ่งมันก็จะงอกงาม และกลับมาให้ผลดีแก่เราครับ แม้เราจะไม่ได้ตั้งใจหวังผล แต่กฎแห่งกรรมก็ทำงาน ลองนึกดูนะครับ วันนี้เราให้อะไรกับใครบ้างไหม ถ้ายังไม่ได้ให้ พรุ่งนี้ลองหาโอกาสให้บ้างนะครับ อาจจะเป็นการยิ้มให้คนขับรถแท็กซี่ การพูดขอบคุณพนักงานร้านอาหาร การโทรไปถามทุกสุขเพื่อนเก่า การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ มันจะทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้น และที่สำคัญ มันจะทำให้ใจของเราอบอุ่นขึ้นด้วยครับ ในคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับด้วยความรู้สึกว่า พรุ่งนี้เราจะมีโอกาสให้ความดีกับคนอื่นอีก และนั่นจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้นครับ
และธรรมะสุดท้ายที่ผมอยากฝากในคืนนี้ครับ เป็นเรื่องของปัญญา หรือความรู้ที่แท้จริงครับ ปัญญาในทางพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ใช่แค่ความรู้ที่ได้จากหนังสือ แต่มันคือความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตครับ ความเข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ถาวร เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ใจของเราจะเบาขึ้นครับ เพราะเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป เราจะไม่เศร้าเมื่อสิ่งดีๆ ต้องจากไป และไม่โกรธเมื่อสิ่งไม่ดีเข้ามา เพราะเรารู้ว่ามันก็เป็นแค่ชั่วคราว พระพุทธเจ้าท่านเปรียบปัญญาเหมือนดวงตะเคียนในความมืดครับ มันจะส่องทางให้เราเดินไปได้โดยไม่สะดุด โดยไม่หลงทาง ปัญญานี้แหละครับ ที่จะทำให้เราแยกแยะได้ว่า อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ อะไรจะนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง และปัญญาที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือปัญญาในการรู้จักตัวเอง รู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร เราอ่อนแอตรงไหน เราเก่งตรงไหน เมื่อเรารู้จักตัวเอง เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างถูกทางครับ ในแต่ละวันที่ผ่านไปครับ ให้เราหาเวลาสักหน่อย แค่ ห้าสิบ นาที เพื่อนั่งสงบกับตัวเอง ทบทวนว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีอะไรที่เราทำดีแล้ว มีอะไรที่ควรปรับปรุง นี่คือการฝึกปัญญาครับ และเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น เรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และเรามีความสุขที่มั่นคงขึ้นครับ เอาละครับ เรามาถึงช่วงท้ายของรายการในคืนนี้แล้ว ผมหวังว่าธรรมะทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันในคืนนี้ จะเป็นเหมือนหมอนที่นุ่มสบาย รองรับใจของท่านให้ได้พักผ่อน ได้นอนหลับอย่างสงบสุขครับ ให้ท่านจำไว้นะครับ ว่าชีวิตนี้อาจจะมีขึ้นมีลง มีสุขมีทุกข์ แต่ภายในใจของเราทุกคน มีความดีงามที่พร้อมจะเปล่งประกาย มีกำลังใจที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้ และมีความรักที่พร้อมจะแบ่งปันครับ เมตตา กตัญญู ขันติ สติ วิริยะ และปัญญา ล้วนเป็นธรรมะที่อยู่ในตัวเราทุกคน เพียงแค่เราหมั่นฝึกฝน หมั่นเจริญ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ ก่อนที่เราจะจากกันในคืนนี้ ผมขออนุญาตขอให้พรนะครับ ขอให้ท่านทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ มีจิตใจที่สงบเยือกเย็น มีกายที่แข็งแรง มีชีวิตที่ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง และมีความสุขที่แท้จริงในชีวิตครับ ขอให้พรุ่งนี้ของท่านเป็นวันที่สดใส เต็มไปด้วยโอกาสดีๆ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเต็มไปด้วยความหวังครับ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี หลับสนิท และตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยพลังใหม่ ความมุ่งมั่นใหม่ และหัวใจที่พร้อมจะทำความดีต่อไปครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติฟังรายการในคืนนี้ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้แบ่งปันธรรมะดีๆกับท่านครับ และขอบคุณที่ท่านเปิดใจรับฟังครับ ฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สาธุครับ